มีข่าวมาเล่าให้ฟังนะคะ เอ่อ อยุธยาล่าสุดมี คนไข้โควิด positive แล้วหนึ่งคน ซึ่งประวัติแม่งห่วยแตกมาก ขอ ระบายความเครียดในกลุ่มนี้นิดนึงนะ เล่า เล่าให้ฟังด้วยนะคะ คนไข้ดังกล่าวเป็นคนขับรถของนายทหาร ซึ่งไปดูมวยนะ ในแมตช์มวยแมตช์ดังนั่นแหละ แล้วนายทหารก็ป่วยแล้ว พอนายทหารป่วย อีคนขับรถก็ไม่ต้องทำงานก็กลับบ้านไง กลับบ้านมาอยู่อำเภอมหาราชค่ะ นะ โดยมันกลับมามันปกปิดประวัติ มันไม่ให้ประวัติว่ามันไปดูมวยมา ไม่ให้ประวัติว่าเจ้านายมันป่วย มันก็มีอาการเวียนหัว เป็นไข้ต่ำๆ ไม่สบายนิดๆหน่อยๆ ก็ไปขอวัดไข้ที่โรงพยาบาลมหาราช พยาบาลก็ซักประวัติ มันก็ปกปิดประวัติ ไม่บอกมันเที่ยวไปเที่ยวมาโรงพยาบาลสามเที่ยว บอกว่าเวียนหัว ขอวัดไข้นะ ไม่บอกประวัติว่ามันมีความเสี่ยงอะไร แล้วมันก็ไปตลาด แล้วมันก็ไปตลาดนัด แล้วมันก็ไปบ่อนไก่ แล้วมันก็ไปนู่นไปนี่ไปเซเว่น อีกเจ็ดวันจนอาการมันหนัก มันก็แอบไปตรวจที่โรงพยาบาลบำราศนราดูรด้วยตัวเองนะ ไปตรวจเองผลเป็นบวก โรงพยาบาลบำราศเขาก็เลยแจ้งประวัติกลับมาที่มหาราชนะคะ ตอนนี้ เจ้าหน้าที่พยาบาลหมอโรงพยาบาลมหาราชนะคะ ถูกกักตัวกันทั้งโรงพยาบาลนะคะ คนอยุธยาแม่งห่วยแตกจริง ฟังแล้วของขึ้นมา เพราะฉะนั้น ผลบวกแล้วแน่นอนนะคะ หนึ่งคนตรงนี้ พร้อมกับประวัติห่วยแตกสุดๆนะ ซึ่งช่วงเจ็ดวันที่เขากลับมาอยู่อำเภอมหาราชเนี่ย เขาไปเยอะแยะมากเลย เขาไม่กักตัวแล้วเขาก็ปกปิดประวัติแล้วเขาก็ไม่บอกใคร เพราะฉะนั้นอยุธยาเป็นพื้นที่เสี่ยงจึงรายงานเพื่อ ทราบทุกคนนะคะ